เพลงลาครูสอน ยินดีตี้ครูได้สอน ข้าเขาขอย้อนจากปอกไปเรือน วันนี้ลาค่ำจุนตา นักเรียนขอลาจากปอกไปเรือน วันพูกยังมี ก่อยจวนกั๋นมาเรียนแทง วันนี้ขอลาปี้ครูสอนอยู่ดี อันอยู่เตคืนเสไป ขอหื้อมีใจ๋และมีโจคดี ข้าเขาขอหื้อมีโจคมีผญา หื้อมีปัญญาตุ๊กก้อตุ๊กคน ส่วนโตครูสอนและนักเรียนหื้อเหมือนกั๋น วันนี้ขอลาปี้ครูสอนอยู่ดี ยินดีค่ะ เพลงลาครูสอน ยินดีตี้ครูได้สอน ข้าเขาขอย้อนจากปอกไปเรือน วันนี้ลาค่ำจุนตา นักเรียนขอลาจากปอกไปเรือน วันพูกยังมี ก่อยจวนกั๋นมาเรียนแทง วันนี้ขอลาปี้ครูสอนอยู่ดี อันอยู่เตคืนเสไป ขอหื้อมีใจ๋และมีโจคดี ข้าเขาขอหื้อมีโจคมีผญา หื้อมีปัญญาตุ๊กก้อตุ๊กคน ส่วนโตครูสอนและนักเรียนหื้อเหมือนกั๋น วันนี้ขอลาปี้ครูสอนอยู่ดี ยินดีค่ะ